อาการของลูกคุณเกิดจากการร่างลาความสำเร็จมาเป็นเวลานานไในจะเรื่องเจอรลานอำลาทีมอีกทำให้อาการยิ่งสุดลงไปทางที่พอจะช่วยได้ตอนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนทีมเชียร์โอเคผมยอมเปลี่ยนแน่ใจจากเจ้าเป็ดน้อยไปเชียร์ซอท์ทัมตัน ยังมีทีมอื่นอีกเยอะนะจอรนนักบุญละดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเหมาทีมมันมาเหมือนตอนต,อนตอน้นฤดูกาลอีกมาเป็นสาวกผีแดงอย่างพวกเราดีกว่านะ่คุณอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการเปลี่ยนทีมเชีย์นั้นเราควรจะต้องเปลี่ยนไปเชียร์ทีมที่เหนือกว่าทีมเดิมที่เราเชียร์อยู่ซึ่งเซาแทมตันนั้นยังไม่ใช่จะนักบุญหรือผีแดงมันก็เหนือกว่าทีมผมเท่านั้นแหละนะตอนนี้ขนาดคุณคอนยังเหนือกว่าเลยแล้วไหนจะไก่แก่ปืนโตหอยแครงและเรือใบอีก ม่งเหนือกว่าทีมผมทั้งนั้นสมควรแล้วที่เจอราดย้ายทีมแล้วหมออยากให้ผมย้ายไปเชียร์ทีมไหนว่ามาแมนยูเท่านั้นแต่ผีแดงเพิ่งโดนนักบุญตบยันาา<อ>กลบคาบ้านมาเนี่ยนะหมอมันเหนือกว่าเขาตรงไหนทีมก็มีฟันเก่านะเว้ยเบาเดสด้วยแล้วไอ้ฟันเก่าที่มันพูดถึงเมื่อกี้นี่มันชื่อกองหน้าหรือผู้จัดการทีมผมยังแยกไม่ออกเลยเพื่อนเอ้ยฟังนะผีแดงของเราเป็นทีมที่มีมาตรฐานผู้จัดการทีมของเราสามารถทำแต้มให้เท่ากันได้เสาฤดูกาลติด จากการลงเตะ21นัดทั้งฟานเกาและเดวิดมอยส์โคตนน่าภูมิใจเลยลูกคุณต้องการความสำเร็จและแมนเชสเตอร์อยู่ในเต็ดเท่านั้นที่จะตอบสนองลูกคุณได้ทีมหมอตามจ่าฝูงอยู่12แต้มแถมน้ำหน้าทีมผมอยู่แค่5แต้มยังจะมีหน้ามาพูดเรื่องความสำเร็จหรือต้องให้ขุดอดีตมาคมทีมหมอเคยเป็นแชมป์ยุโรปภาสมัยหรือเปล่า แล้วทีมคุณเคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกรหรอกือเปล่าไม่เคยแต่ผมรู้วิธีนี่ไงง่ายนิดเดียวพวกคุณไม่เคยได้ยินกันบ้างหรือไงถ้าทีมเราจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคงต้องรอชาติหน้าตอนใบบายนะใจะเย็นใจเย็นจอนไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก ถึงหงกับผีเราจะเป็นอริกันมานานเราจะช่วยคุณเองศัตรูที่รักถ้าคุณอยากได้ความสำเร็จเพื่อชีวิตของลูกคุณคุณต้องได้ผู้จัดการทีมที่ดีกว่านี้ซึ่งเราเตรียมไว้ให้คุณแล้วโทรทางไกลไปสเปนตามเดวิดมอยส์กลับมาด่วนเลยนี่มึงจะซ้ำหรือมึงจะช่วยวะกลลัมดอกให้เสียสงผสมไทย ผมเคยทำทีมชนะบาร์เซโลนามาแล้วนะ